วันนี้เราอยู่กับช่องลีโอเลวิเจนนั่นเองนะครับ
ดีๆจะทำ
ตอนนี้ครับเรากำลังแก้รูบิกนี้ครับที่ฝืดที่สุดนะฮะแล้วถ้าผมแก้เสร็จจะมีฉากฮามานะครับทุกคน มาดูกันนะครับว่า จะทำได้นี่ไงฉากฮามาก่อนแก้แล้วครับทุกคน และนี่เลยคือฉากง่ายของผมฮะตัวอย่าง พูดเล่นนะครับไม่ใช่ตัวอย่างฉากฮามาอีกฮะเริ่มเลยครับเอาอีกแล้วฮะนั่นเนี่ย ไปฮะโอ้ฮะ โอ้ฮะ นี่ฮะฉากฮามาอีกแล้วนะฮะ จะบอกว่าฉากฮานี่สร้างมาจากภาพยนตร์เรื่องหนังลิทยามันไหลลงมาเลยไป หน้าจอโคตรมืด แค่ลูบิดในที่มืด ตอนนี้ฉันเล่นแค่ลูบิดในที่มืดเลยนะครับ ฉากฮามาเลย ไม่มา และนี่เกม36 m เปรียบเทียบ แค่นี้ครับบาย